ร้อยพี่น้องเรียบร้อย ตัวแรกแหกมัน
โอ้ยแล้ว ได้ชวนเจ็บคนเธอมา
สำบายดีพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้อง FC มันสิมองสุบอนปัจจุบันทุกคนมื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะโคกเลาะป่าพี่น้องมาหาของกระปอมเอาไปเฮ็ดก้อยกระปอมกิน <laughs> มากับลุง
เมนูกระป๋อม
เนื่องจากว่ามื้อเช้านี้ทุกคนฝนตกและก็สวยๆมาผัดแดดออกมันเป็นบรรยากาศที่ว่าเหมาะที่สุดพี่น้องที่ว่า
กับขี้กระป๋อม
กระปอมมันสิออก <laughs> ออกขึ้นมาหากินเนาะเพราะว่าฝนตกแล้วมันแดดคือจังซี่นะหนึ่งมามันอ้าวพี่น้องแล้วก็พวกแมงไม้พวกตั๊กแตนอิหยังมันขึ้นแต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้เนาะกระป๋อมมันออกช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่กระป๋อมออก
เอา
หลายที่สุด
ชมบรรยากาศฝนตก
มาชมบรรยากาศ เลาะโคกเลาะทุ่งเลาะท่าพี่น้อง หากระป๋อมกับลุง กระป๋อมอยู่ดงคือจังซี่นะมีแต่กระป๋อมคอแดงพี่น้องกระป๋อมอีกาบ่มี ก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นน้ำหยังพี่น้องอยู่น้ำดงบ่มีกระป๋อมกา แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเบิ่งกระป๋อมคอแดงไปมื้อนี้ เสียงนกขวัด และพี่น้อง คนหากระป๋อมย่างจะบ่ได้เบิ่งตีน <laughs> เตะหัดก้อนขี้งัว สายตาแนมมาทำลักหัว
ไอ้นก ใกล้มันดูคนนี้ได้ในของ
มันหากะอันขึ้น ง้อยไม้เนาะมันยังเศร้าอยู่
เริ่มเลยเริ่มออก
พุ่นแหละพี่น้องช่วงเที่ยงกับช่วงบ่าย
งอกงอก
มันจังสิตอดเงา ก็ได้ตัวแรกเนาะ
ดิ เป็นคู่กันครับ
พี่น้องหาเลาะหาอยู่หากินแบบวิถีชีวิตบ้านเฮา ของอยู่ของกินกับน้ำหัวน้ำสวนนี่แหละพี่น้อง
กินทำอะไรทำอะไรละ
ตาม เลาะเลียบแคมส่งแคมบ้าน กระป๋อมนี่มันอยู่บ่ไกลเด้มันแล่นอยู่บ่แม่นบ่ ได้ยินเสียง มันบ่ได้ดอกนั่นนี่มันหกเนาะ เสียงแคลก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 แล้วแม่นแล้วแหละพี่น้องกระป๋อมบ่กระป๋อมกับขี้โกะ
สองอย่าง
ขี้โกะหรือว่าพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นว่าจิ้งเหลนพี่น้อง
จึงเรียนบ่
<laughs> ขี้โก้นะเอิ้นจิ้งเหลน
กระป๋อมเพิ่นเอิ้นหยังกินกา
เอ้ย
อะไร
นี่ไปแล้ว กิ้งก่า
กินกาบ่กระป๋อม
แม่น สองโตเด้อตัวหนึ่งแล่นทั้งพี่ หลายอยู่เด้อพี่น้องกระป๋อมบ้านเขาเจ้าแบบพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องคันเลาะหากัน ยันยากแล้วหกหกนั่นข้ามมาจากเอามันขึ้นอยู่ดอกข้ามมา มันขึ้นสูง
แล่นไปแล้วบ่เห็นแล้ว
ตื่นกระป๋อมแล่นในถุงยางเจ้าแหละก็คิดว่ามันแล่นอยู่ป่า ถ้ามันได้แล่นเข้าป่าแล้วแล้วบ่เห็น มันละสีคือใบไม้เนาะมันพรางโตแล้วเฮาแนมบ่เห็น คำบ่ได้ยินเสียงมันแล่น เนี่ยพี่น้องเลาะตามส่งหัวนา
แถวสวนมัน
เมื่อวานนี้บ่อนที่ว่าเฮาได้หลายกับลุงกับผู้พี่น้องอยู่ทงนาเลย มันสิเป็นต้นไม้น้อยๆสั้นๆทงนาน้ำท่วม กระป๋อมมีหัดต้นละสองละสาม แต่ว่าเมื่อวานจับเอามือเป่าจับเอาเนาะยังได้หลายเติบเติบ แล่นเข้าป่าเลย
ไป
โดดลิฟต์เขานี้ เรียบร้อย
บ่น้อยๆมันอยากแห้ง ใหญ่บ่แห้ง
มันแล่นขึ้นแล้วแล่นขึ้นแล้วแล่นขึ้นแล้วตัวใหญ่ ทางหน้าเจ้านะเด่นนางง้อยอยู่ในอันผาม่านเฮ้ยโมเมนต์ผาม่านผากลางแสงนะ
เดี๋ยว
กระป๋อมคอแดงข้างแน่ตัวนี้ นั่นไม้ไผ่กาดนะ
ไปซ่าๆหากระป๋อง ไปไว้สิบ่เห็นมัน ไปซ่าๆ ตั้นแงกแงก
ร้อยตัวที่3พี่น้อง ได้3ตัวแล้ว
แม่มันอยากแห่บอกแม่นะ ข้าผ่ากันแทงบ้านนี่
<laughs>
อ้าว
ของหางมัน
หลุย
จะดึงบ่ทัน เรียบร้อยขนาดนี้นะพี่น้อง พลาดอยู่แล้ว <laughs> พี่น้อง6ตัวแล้ว6ตัวแล้วบัดนี้
<laughs> ลูกหลานมัน
ตัวหนึ่งอยู่ทางหลังเจ้า นั่งของมอกอยู่ หลักหัวหางทางหลังเจ้าหลักหัวไม่ย่อนะไม่เหมือดนะ เทิงสุดลำไม่เหมือดพุ่น หมุนไปอีก ก็ไงคิ้วนะ
จะหนี
กระป๋อมคอแดง
พ่อแม่
มีแต่กระป๋อมตัวแม่เนาะ อ้าว
โอ้ยจะพบบ่วง
<laughs> ตัวนี้ลีลาลายเลยตัวนี้
โอ้ย่ำบ่วง
มันโดนแมงไหม้ได้ฮะเนาะเรียบร้อยพี่น้อง
<laughs> ย่ำบ่วง
<laughs> เรียบร้อย
เจ้า
ตัวที่7พี่น้อง ไก่สิได้ฮอด10ตัวเลย ได้ติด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 กันบัดสิได้กะ <laughs> ได้ในบอลใกล้ๆกัน ตัวใหญ่พี่น้องตัวที่10 12 13นี่แหละ เจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดมันก็ก้มลงพอมันตัวนี้บักใหญ่พี่น้อง นี่แหละใหญ่สุดกระป๋องคอแดง สุดๆแหละซ้ำ
สุด
เขาก็ไปของกระป๋อมคือกันบ่ ของกระป๋อมคือกัน <laughs> เป็นแต่ใหม่บงของ เขาเจ้าก็ออกมาของกระป๋อมคือกันเนาะ
ทันมันดอกคือไปไป ครบ
<laughs> แล้วตายไปมันพบ หมาอย่างนี้ลุง จักหมาแหงพี่น้อง
เด้
เห็นอยู่จักโมโหสื่อมัน แต่ซีเมนหมาแค่เนาะก้นหนูได้เนาะมันมากินหมากนี่ กระป๋องอยู่หนูทองขาว มันอยู่ในนี่แหละหนูนะ โอ้เห็นหอดหอยมัน เอากลับมาใส่เรียบร้อย เขาเจ้าออกไร่ออกนาพี่น้องออก ไปหาขุดมันหาปลูกมันถางไร่ แล้วก็ค้องกระปอมหาอยู่หากินนำโคกนำป่าเลยพี่น้องกินข้าวป่าอยู่นาเลย ถือแต่ข้าวกับไฟออกไป ส่วนของอยู่ของกินนะหาเอาพี่น้อง มื้อหาได้ก็ได้กินมื้อหาบ่ได้ก็กับแจ่ว
หาจนได้ หาจนได้
<laughs> หรือว่าหาจนได้พี่น้องคือลุงว่าแหละ เพราะว่ามันมีเนาะแนวที่ว่าเฮา
บ่ได้ในหนึ่งหาในหนึ่ง
หาได้อยู่ตลอดก็คือแบบพวกกระปูพวก ปลาแถวห้วยแหล้วพี่น้อง
ลงน้ำหาปลา
คันบ่ได้แนวหนึ่งก็เอาแนวหนึ่งแต่ว่าพวกนกพวก สัตว์ใหญ่สัตว์ป่าเนี่ย บ่ได้ดอกพี่น้องมีโอกาสได้น้อย ไถมาแล้วมันหนีเบิดบ่
คนแล้วเกี่ยวส่งไปแล้วบาด โผล่ไปให้มันเป็นโง่เขาให้
โอ้คิดว่าถึกแล้ว
ถึงแล้วมันบัดชีดมาผลุด
มันเฮ็ดตัวเบา <laughs> ใส่วีซ่าตัวเบา
ข้องตกมา ทำเครื่องของเล่นเนี่ย เพิ่นก็ ของได้เพิ่นก็ รับทกมาเนี่ยนี่แหละ ทกมามันลุยเอาเลยนี่ พอดีเดี๋ยวมันเป๋ตกน้ำไปเลย
แล่นใหญ่บ่
ว้ายปลาใหญ่ พอแข่งมันโต
ตอนตะกี้บ้านเฮามันมีแล่นเนาะตะกี้เนาะ
ตกลงน้ำปลาใหญ่เด้ตกลงน้ำปลาใหญ่จะไปทางไหนแล้ว
ตะกี้แล่นหลายเด้บ้านเฮา โอ
เลย้
บ่ได้ต่างกับเขาของแล่นซะ
มันลุยปุดโหลด
แค่แม่นเจ้าสุกไปทางล่างเลยน่ะสิได้อยู่
จิตมันลุย ทางไหนล่ะบาด
อ่ะมาเบิ่งพี่น้อง สิเอาได้อยู่บ่ เห็นแล้ว
มาโลดเบียดมาสอง ไปจับเอาเชือกไปฮะวางไหน
บ่เห็นคือกัน เศร้าให้มันเบี้ยนซื่อๆ
โอ้พี่ฮอดพี่เลยฮอดเงาแหละ เงยงานเฮาเองผู้ฟ้องนะ ฮะลุยแอวอีเลย
ยันบ่ได้อีกแล้วบัด
บ่สิเทื่อมันก็แล่น แล่นเลยเด้บ่สิเทื่อเลย แต่มันถือของนะ
ของปั๊บดึงปั๊บเรียบร้อยพี่น้อง <laughs> มืออาชีพอีหลีเอาจนได้ คันตัวใหญ่มันของบ่ยากเนาะแต่ว่าอันนี้มันตัวน้อยแล้วเวลาเฮา
มันบ่มีไหนบ่ใหญ่
สิดมาแล้วมัน
มันอยู่ที่นี่มันอยู่
สิดมาแล้วมันอยาก
คันบ่อยู่แล้วมันไปเลยลูก
หลุดพี่น้อง แต่ว่ากระป๋อมใหญ่นี่มันสิคุ้นเนาะมันคุ้นหรือว่ามันฮู้กว่านี้
แต่เฮาเห็น มันบ่หนีจริง ตัวน้อยมันสิกระลอกกระแลกกระลอกกระแลก
ตัวใหญ่มันสิกัก กักแบบว่ามันคิดว่าเฮาบ่เห็นมัน แต่ว่าตัวน้อยนี่มัน ดิ้นกระด้องกระแดงกระด้องกระแดง เบี้ยนคอข้างนั้นข้างนี้
รักหัวดำๆ
ง้อยลักหัวพี่น้องบัดนี้เฮ็ดกบโปดอยู่ ยืดคอเบิ่งอีก
ขี่รถไถมาสิเห็น ไปเลย
แล้วสิออกของมาอยู่หน้าแล้วผมไปจักแล้ว เรียบร้อย เรียบโอ้ย
มันบ่ถือบ่
เออ
มันบ่เขา
บ่ได้ถือ
ตาลายมันบ่อยากเห็นบ่วงแน่
คอกระป๋อมกับสิทธิ์ ยืงขึ้นแล้วยืงขึ้นแล้ว
บ่อยากเห็นบ่วงนะตาบ่อยากเห็น
บ่เข้าบ่เข้าบ่เข้า
ตาบ่ดีจังวะ
มาดูฮะไปสิของ
เออ เอาบาดนี้
อ่ะมาเบิ่งดู
บ่พลาด
ตึกตัวมันแหนี่ไปเทิงแล้ว
ดีว่าผมบอกอยู่
เอาบ่วง เอาบ่วงทูหัวหลินอยู่ เรียบร้อยแล้วพี่น้องสิฮอด20โตเลย สิฮอด20โตหรือว่า20โตพี่น้อง
เอาบาดนี้ ไปเรื่อย
อย่างช้าๆใจเย็นๆหากระปอม อย่างช้าๆใจเย็นๆไปนำแคมห้วยเอาเสียงนกกระเว้าเป็นหมอลำ <laughs>
โอ้
กิโกะ หมอจิงเลนนี่ก็หลายขนาดพี่น้อง ไต่ขึ้นไต่ลงอยู่ น้ำลักหัวน้ำต้นไม้ หม่องมันห่มๆมันหกๆมันบ่มีเนาะ เพราะว่ากระป๋อมมันออกไปหากิน
โอ้ยบอลแปดบอลเกี่ยว
ตั๊กแตนกับแมงไม้อยู่น้ำบ่อนที่ว่า เป็นโคกมีขี้ดินเป็นเดินเป็นแปลนมันเดินแล่น คันหกหลายมันบ่มีหม้องแล่นมันก็บ่อยู่พี่น้อง
บอลมีแสงแดดมันออก
คล้ายๆกับหมอแย่ แย่นี่ก็ดินแก่นๆเป็นแปลน
อยู่ตามเดิน เป็นแปลนแล้วมักอยู่
เห็นอีกเลย โอ้ ยอมรับว่าลุงเราตาดีเลยพี่น้อง เฮาบ่เห็นมาเฮิงเติบแล้วเฮานะ เรียบร้อย ทั้งตาดีทั้งฝีมือเยี่ยม <laughs> พี่น้องท่านใดบ่ได้กินก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะพี่น้องเพราะว่า วิถีชีวิตแต่ละหมู่บ้านมันบ่คือกันพี่น้องของอยู่ของกิน อันนี้บ้านเฮากินมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตานาย
แต่
เกิดมาก็เห็นอีพ่ออีแม่พากินโลด <laughs> มาอีกแล้วคันหนึ่ง <laughs> ของกระป๋อม โดย
เออ รอไปบุละ
บ่ฮู้ว่าบ้านเขาเจ้ากินหรือบ่พี่น้อง แต่ว่า ก็เห็นนั่นพ่อใหญ่อันหนึ่งเนาะ เราถือไม้บงของไปคือกัน
รอไปเลยกลางหน้าเขาก็โคกเขามา
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ งอยในไม้ไผ่นะ สีเหลืองๆยามมาอีกแล้วยางมาแล้ว เด้เหลืองๆกับดาบอยู่ มีตัวใหญ่ตัวน้อยพี่น้องไซส์เล็กไซส์ใหญ่ มีทั้งบักตัวใหญ่ตัวน้อย กระป๋อมน้อย เอ้าเอ้าสวบไม้บงข้องพี่น้อง เอ้าเอ้า
เอาบ่วงอย่างนี้นะ
<laughs> มันเราคิดว่าแมงไหม้เนาะ <laughs> บงข้องจนเนี่ยมันคิดว่าแมงไหม้มันโดดสวบ มันคือแมงไหม้ มันคิดว่าเหยื่อพี่น้อง มันคิดว่าบ่วงข้องน่ะเป็นเหยื่อ
ตัวกลับเด้
สวบกับสวบกับเลย
ทำนี่ใครอยู่เว้ย
<laughs> เลาะแป๊บเดียวได้บักลายแบบนี้เนาะหอดเศร้าแล้วไปจากพี่น้อง ถือว่าหากินมานมื้อนี้ นี่พี่น้องอาหารกระป๋อม ง้อยอยู่ลักหัวคือกันพี่น้อง <laughs> บ่แปลกใจเลยว่าเป็นหยังกระป๋อมมันคือหมักอยู่น้ำลักหัวนี่พี่น้องอาหารมัน ถ้าหมอได้คาบตัวนี้ก็สุดยอดเลยพี่น้อง คาบเต็มปากนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องมึงใกล้ๆอันนี้บ้านเฮาเอิ้นตั๊กแตนหมักพริกพี่น้องหรือว่าตั๊กแตนหมักเพชรนั่นแหละพี่น้อง หมักเพชรหมักพริกอันเดียวกัน ปอมมักขนาดพี่น้องเดี๋ยวสิจับไปใส่ถุงยางให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นสิกินอยู่บ่ กับแน่เรียบร้อยแล้ว <laughs> กระแตนหมักพริก อ่ะก่อนมันสิตายเอาก็ ของกินให้มันกินก่อน ให้มันที่อยู่ได้ <laughs> ดิ้นยั่วๆพี่น้อง ได้บักลายเลยได้พี่น้อง <laughs> ข้าวเดียวหนึ่ง มากับลุงน่ะบ่มีว่าผิดหวังไปหาปลาก็ได้ปลาไปหากบก็ได้กบ ไปหาอีหยังได้อันนั้น มีแต่ว่าเฮาไปเองน่ะบาดพอกินบาดบ่พอกิน <laughs>
มันเยอะเพราะว่าลุกโบถอดออกบ่วง
พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว นี่ ลงไปแล้ว <laughs> กึบกึบกึบ มาลึบกึบกับ
โอ้ บ่วง
เข้าบ่ บ่เข้า บ่เข้า เรียบร้อยพี่น้อง <laughs> พลาดด้ามละโตละได้พี่น้องเอ้ย พลาดก็คือโตเดียว มื้อนี้ยังบ่ทันได้พลาดฮอดสองโต ฮะ คือสิโตที่ 20 ปลายแล้วพี่น้องบัดนี้ มีแต่โตใหญ่ๆ อยู่นำท่งนาบัดนี้ บ่มีโตน้อย โอ้โห บ่วงบ่ได้เข้าก็ไปสู่กะปอมลง
เอ้ย ตาบ่ดีเลย
<laughs> บ่วงบ่ได้เข้าซ้ำพี่น้อง สู่กะปอมลง <laughs> มันกระโดด
ตาลาย
มันกระโดดอยู่ซั่นแหละ
ตาบ่ค่อยดี
เออ มันมีอันฮูเนาะแถวนั้นมื้อนี้เนาะ ยังบ่ลงอยู่ ยังบ่ลงเด้อพี่น้อง ยังบ่ลง อย่าไปสู้มันอีกเด้ เข้าแล้ว เข้าแล้ว ได้เหลือบัดนี้ <laughs> แก้มือใหม่สำเร็จพี่น้อง <laughs> ตัวใหญ่เลยตัวนี้ คันรอดไปก็หลุดไปก็เสียดายเนาะ มันตัวใหญ่ นี่แหละพี่น้อง นำคันแทนาคือจั่งซี้นะ มันมีต้นหว้าน้อย เกือบว่าคู่คัน แล้วก็มีเกือบแม่นคู่ต้นกะปอม มันสิอยู่นำจุ่มกกไม้น้อยคือจั่งซี้ ต้นละสองสามโต แต่ว่าส่วนหลายเฮาสิได้ต้นละโต ต้นละโตก็ยากแล้วพี่น้อง เพื่อสิคล้องได้ กกจุ่มกกหว้าน้อยเนาะ บ่ได้อึด หลายจุ่ม นกเขาก็หลายหลาย บินไปบินมาอยู่ แต่นกเขาตู้ นกเขาทอง พ้อเรื่อยๆ พี่น้อง
โอ้ย ปอมเขาบ่วง
ข้างเฮาพี้ นี่ อยู่ข้างเฮาแหละ เบิ่งเฮาสิให้มันเบียนไปนี่ ขึ้นแล้ว เจ้าย่างไปข้างพุ้นเลย มันเบียนไปแล้ว ในหม่องเขาบากนะ พอดีหม่องเขาบาก หม่องเขาเจ้าเกวียนมันนะ เออ อยากแห่นะพี่น้องตัวนี้ เรียบร้อย สิแห่ส่ำใดก็บ่รอด <laughs> เห็น 100 โต ได้ 99 โตพี่น้อง ถ้าแม่นว่าเห็น 100 โตก็โอกาสได้สูง
เห็นคักแล้วบาดนี้ ของรถ เออ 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 มาพี่มาพี่เคยของมาเนี่ย
คือบ่โหดว่ะ
ของเขาเลยของเขาเลยเห็นบ่
บ่เห็น คือบ่โหดว่ะ ดึงถอยหลังพอดึงบ่ได้
นี่โลน
สุกไปหน้าเลยก็บ่โหด
นี่เรื่องโลนี่เลย เดี๋ยวไป
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โลดไป
ของบ่ถึกเหลี่ยมนะข่อยของ
มันดินแล้ว
มันอยากหายแล้วหลายเทื่อของคอมันเลย บ่เห็นได้นี่มันบัง บังข้างข่อยน่ะบังไม้โคโล
มาพี่บ่ได้
อ้าวบัดสุดท้ายสิของลองเบิ่งคันบ่ได้บัดนี้สิบ่ของ ของแนวใดก็บ่ฮู้
ลูกเจ็ด
สุกไปเลยก็บ่ได้บ่แม่นแนวมัน
บ่วงมัน
บ่แม่นแนวมันเนาะสุกไปหนา
เองทกคืน
ได้ทบขึ้นหลังอย่างเดียว
บ่วงไปเรื่อย
อ้าว
บ่วงมันฮี่ทั้งขา
นี่ก็ให้มันเข้าจนได้
เด็กมาเด็กมา เขา ทก โอ้ย
ข่อยเฮ็ดน่ะบ่ได้
ไปไหนแหละ
<laughs> ยังใกล้ๆนี่มาพี่มาพี่
ตก
มัน
แล้วตัวหนึ่งข้อมันอวยไปน้ำมันเลย
กระแทกงาไม้ ต้นเดียวมีฮอต4โตพี่น้อง <laughs> แต่ว่าบางใดหันมันหลุด ไม้บงคองฮอดไปแล้วก็เข้าหู
เอ้าทกมาไปยังหลุดอยู่ดิ
มันคือกับข่อยคล้องหั่นแหละ
โอ้โหว่าบ่
อยู่ลุ่มอยู่ลุ่ม
เอาลายเธอฮีดแล้วมันบ่อยากเล่
มันแบบมันแล่นซ่าเนาะ
ปีเข้าปีเข้า
แล่นซ่าแหละมันบ่วงมันยังเติงอยู่แต่ว่ามันดีดกระปอมก่อน
ทกกระปอมกระปอมลุกก่อน ไปเพื่อน
รีบเข้ารีบเข้า เข้าบ่วันนี้ เรียบร้อยแล้วดึงรถ <laughs> บ่ได้เรือบัดนี้หัดขาเอิกพี่ <laughs> บ่ได้หัดคอซับหัดเอิก พี่น้องกกเดียว4โต แต่ว่าตัวใหญ่ตัวหนึ่งน่ะลิฟเขาหู้อยู่นี่พี่น้อง ได้แต่ตัวน้อย2โตตัวใหญ่2โตบ่ได้ตัวหนึ่งเขาหู้กับปูตัวหนึ่งพูน คือสีเทิงหมดแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ ของประมาณเอง เดินทางกลับเลยทุกคนอันนี้ ตอนขาเมื่อเนาะบ่อนเก่า ที่ว่าเฮามาคลองแล้ว แต่ว่าคลองล้ำบัดเมื่อคือเก่า <laughs> คลองแล้วคลองอีกพี่น้อง อ้าว กันลงนี่บ่ได้เลย <laughs> กันลงนี่ ย้อนหัวลงแล้วบัดนี้ เรียบร้อยพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆตอนเมื่อนี่เอาฮอดพี่แหละฮอด
หลุดแต่หลุด หลุมแมว
บ่อยู่แล้วขนาดนี้
ไปเลยบ่
เดกกเปื่อยนะ
โอ้ยบ่ไปดอก
<laughs> ได้มาแล้วยังปล่อยไปอยู่ เรียบร้อยพี่น้อง ยังอยู่ให้คล้องอีกรอบสองเสียเนาะเจ็บบ่จำพี่น้อง
หัดแอวแล้วมันจะรูมเลยไหนคันหัดแอวเลย
มันรวมไปขาเลยเนาะ
เออ
มันมาแบบนี้ ได้หลายโตแล้วพี่น้อง ประมาณ30คิดว่าดอก
ป่วยดอก
<laughs> กลัวอยู่ดอกลุงวะ ประมาณ40กว่าโต นะพี่น้องมีตะโกนใหม่แบบแต่ซิมินูนะพี่น้อง ตะโกนเกี้ยงๆ บ้านเขาเจ้าก็เขาเจ้าผู้หาผู้บ่หาเนาะเพราะว่าเขาเจ้าค่าน้ำมัน เฮ็ดมันหลายมีเวียกหลายเนาะ
นะเขาก็หาปูหาป่า
มีแนวเฮ็ด แล้วก็หาปูหาปลา
เขาบ่นักพันกระป๋อง
<laughs> ปลาก็ว่าแต่เอามองลงมันก็ได้กินแล้วพี่น้อง
เขาบ่นัก ป่าที่น้อง
ยิงนกพี่น้องยิงนก <laughs> ลงแล้วยิงบาดแรกถือพี่น้องแต่ว่า ก็บาดเจ็บเนาะยังบ่ทันได้ตายแน่ เรียบร้อย
ดาดยังเพิ่นวะ ดาดชบ
<laughs> มันจะยิงไกลๆคือบ่ถึก
ถือชบดิ
มันยิงไกลๆคือบ่ถึกมันยิงไกลๆบ่ถึก
วัดฟอกที่งอนมัน
โอ้ เรียบร้อยพี่น้องนกแซนแวน อ่ะก่อนสิเมื่อพี่น้อง คือซีเมนโตสุดท้ายแล้ว <laughs> มันเบียน <laughs> มันเบียนลีกไม่บงข้อง เน่
โอ้ลุยหาง ลุยหาง
ก็บ่จับเอารถมันอยู่ในไม้ <laughs> นกแล้วก็ห้องอยู่
อ๋อ เดี๋ยวมันพลาด
<laughs> นกก็คุบเอา
เนี่ย แต่ละไปชิดีดอก
<laughs> บ่ได้จ้ะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกระป๋อมมื้อนี้ ได้หลายพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งข้างๆนอกก็ได้
เอาแล้วพอมัน
ประมาณ 40กว่าโต
เอาแล้ว
ฮะ เฮาบ่ได้เบิ่งนำซ้ำ เพราะว่ายังสิได้อีกอยู่ ของมือเดียว <laughs> ไปแล้ว
ลุมห่าง
วัดเลย เรียบร้อยเซยพี่น้อง <laughs> คิดว่าสิบ่ได้แล้วตัวนี้ มันแบบสวยๆมันอยากเพนมาแต่กระป๋อมมันอยากแห่เนาะ
เออ
บ่อยาก อยู่ให้ของปานใด เรียบร้อยอีกแล้วพี่น้อง จนสิฮอดบ้านแล้วยังได้อีกอยู่
แล้วก็ไหลเลื่อน
อ่ะพี่น้องบัดนี้ขอตัวกลับก่อน กลับเมื่อบ้านพุ่นแหละเดี๋ยวเฮาเมื่อเบิ่งเนาะว่าได้น้อยได้หลายส่ำใดแล้วก็
มากวดเบิ่ง
ไปเบิ่งเนาะว่าสิเฮ็ดเมนูหยังกิน <laughs> กระป๋อมบ่เกินก้อยดอกพี่น้องก้อยกับหมกกระป๋อมเฮ็ดเมนูหยังก็แซ่บเด้อพี่น้องเมนูกระป๋อมนี่เมนูหายาก